สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พบพ้อกับบ่าวกระโดนครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวนำเนาะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าอยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ พบพ้อกันในมื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันเสาร์ครับพี่น้องครับ เสาร์ที่ 5 ของเดือนเมษายน 2568 เสียงนกเสียงกาฮ้องแซวแซวยามเช้าๆ ครับพี่น้อง เอางัวควายออกล่าม มื้อนี้เป็นเอาแต่เช้าเลยครับพี่น้องครับ ฮ้อนอบเอาแต่เช้าเลย แต่ว่าอยู่นำท่งไฮ่ท่งนามื้อนี้มีน้ำหมอกลงครับ เป็นหมอกลง อากาศเริ่มฮ้อนมาอีกแล้ว เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามเช้าครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาตามเก็บข้อมูลกันต่อครับ ข้อมูลแนวทางจากหลายสำนักหลายอาจารย์พี่น้อง แนวทางประจำงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 สำหรับคลิปนี้ก็สิเป็น EP ที่ 3 ครับพี่น้องครับ ก็สิเป็นแนวทางของแอดเทพ อาจารย์สามารถ อาจารย์ดุ๋ยภรัญ แอดต่อ แอดวิ แนวทางของแอดพรายแก้ว ยายแล่ แอดน้ำพุ แอดไพ แอดมิด ชายนิรนาม บ่าวไทยหย่อครับ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งข้อมูลครับพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ เบิ่งไว้เพื่อเป็นข้อมูลเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะครับพี่น้องเนาะ มาเริ่มกันที่ใบแรกครับพี่น้องครับ ใบแรกนี่สิเป็นแนวทางคู่สองตัวบนครับของบ่าวไทยหย่อ เพิ่นให้มา 61 81 63 83 ครับ ส่วนใบนี้เป็นชุดสองตัวล่างครับพี่น้องครับ เห็นชัดบ่เนาะพี่น้อง สองตัวล่างของบ่าวไทยหย่อครับ เพิ่นให้มา 01 12 30 32 ครับพี่น้องครับ ใบนี้สายในของแอดฟินิกซ์ครับพี่น้องครับ สายในเพิ่นให้ 6 ครับพี่น้องครับ มี 60 62 แล้วก็ 65 ครับพี่น้องครับ ก็สิขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับเด้อ สำหรับเสียงแทรกเสียงรบกวนเนาะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าอยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับ เสียงนกเสียงกาฮ้อง ส่วนใบนี้แนวทางสองตัวล่างครับของชายนิรนามพี่น้อง เพิ่นให้มา 02 04 08 09 24 28 29 34 37 48 49 89 ครับ สองตัวล่างชุดเต็มของชายนิรนามพี่น้อง ใบนี้แนวทาง2ตัวบนครับของเอ็ดกัปตันพนไหนมา70 20 73 23ครับ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของแอดมิดครับขออนุญาตบ่อ่านเด้อ แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องครับ ใบนี้2ตัวบนครับของแอดไพครับพี่น้อง พนไหนมา10 12 16 17 30 32 36 37 90 92 96 97ครับพี่น้องครับ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของแอดน้ำพุครับ แอดน้ำพุเพิ่นให้มา6 3 7 3 7และก็38ครับพี่น้องครับ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของยายแล่ครับพี่น้อง เพิ่นให้มา4 9 1 9 1 4 4 5 8 4 4 6 9 5 9 6 3 6 3 4ครับ ใบนี้แนวทางของแอดไพ่แก้วครับพี่น้องเพิ่นให้วิ่งบน9กับ8วิ่งล่าง1กับ8ครับ กับมี0 9 8 4 9 8 9 8 1 8 1 1 8 8ครับ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของแอดวีครับพี่น้อง เพิ่นให้เด่น0ล่อง2กับ8ครับคู่2ตัวบนก็มี0 2 0 8 2 8 3 9แถวด้านล่างเพิ่นให้เด่น4ครับล่อง1กับ8กับมี4 1 4 8 1 8 1 6ครับ ใบนี้แนวทางของแอดต่อครับพี่น้อง แอดต่อเพิ่นให้เด่น3กับ1ครับมี3 5 3 4 1 5 1 4ส่วนชุด3ตัวครับ6 3 4 9 1 5ครับพี่น้อง ใบนี้แนวทางของอาจารย์ดุ๋ยภรัญครับ เพิ่นให้มา0 9 6 0 9 7 0 8 9 9 8 0ครับ รายการ2ตัวก็มี6 2 7 2 6 4 7 4 6 9 7 9ใบนี้แนวทางของอาจารย์สามารถครับพี่น้องครับ เพิ่นให้มา4 3 9 3 4 3 9 4 9เพิ่นให้วิ่งรูด3กับ9เนาะครับเนาะ กับเบิ่งไว้เป็นข้อมูลเด้อครับเด้อ ปิดท้ายกันที่ข้อมูลของแอดเทพครับพี่น้องครับ แอดเทพอาจารย์เพิ่นให้มาหา97 97 57 95 70ครับพี่น้องครับ ใบสุดท้ายข้อมูลชุดสุดท้ายในคลิปนี้ กับเบิ่งไว้เซฟไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางครับพี่น้องครับ ตะเวนขึ้นสูงแล้ว เมื่อนี้บ่มีลมเลย ฮ้อนแต่เช้าเลยพี่น้อง รักษาสุขภาพก็นำครับพี่น้องครับขอบคุณข้อมูลแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะ ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวกระโดนก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะพบพรคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ